สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะคะเป็นคนเช่นเคยนะ วันนี้ผมไม่ได้มาทำคลิปแกล้งอะไรแต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่าผมอยู่ในไอดีของไบค์ของเพื่อนผมนะ ซึ่งวันนี้เขาให้ไอดีผมมาเพื่อให้ผมมาฟาร์มนะฮะ ใช่นะผมมาฟาร์ม ผมฟาร์มทั้งสองไอดีเลยนะฮะ ผมผมปิดอีกเครื่องนึงไว้ อีกเครื่องนึงเป็นไอดีของผมนะฮะ ตอนนี้จะอวดว่าพี่เพชรยี่สิบห้าบีนะเราเล่นจริงก็เรื่องจริงนั่นแหละ เรื่องจริงเพชรยี่สิบห้าบีนะ จริงผมก็ไม่ค่อยอยากจะอวดเพราะว่าทำไมไม่คนอื่นเขามีกันเต็มเลยนะ ถ้าเกิดผมอวดแล้วผมจะแบบหน้าแตกนะ โอเคนะ ผมพร้อมแล้ว เขาเหลือ Robux อย่างเยอะเลยอะทุกคน ตอนนี้ผมตีตู้เซฟอย่างเมามันนะเขาเข้ามาเซิร์ฟเดียวกันกับผมด้วย <laughs> ผมดูในหน้าจอของตัวเองนะ ผมนั่นแหละเข้าไปในเซิร์ฟเดียวกันของเซิร์ฟที่ตัวเองเล่นอยู่นะ ผมจะพาเขาไป Axolotl Ocean กับ Pixel World ฮะ ในคลิปนี้นี่แหละ แต่ว่า อาร์ วี ตัว rainbow มันจะหาจากไหนวะ เยอะแยะเป็นตะแปะไข่ทั่ว rainbow อะหาจากไหน แต่ผมว่าไม่ได้เทคเวอร์เลยนะเออ มันเขาไม่ Robux เยอะอยู่นะ เช่น เอ เอฟ เค Open A เขาเขาซื้อได้ฮะ ซึ่งผมไม่ซื้อนะ <laughs> มา วันนี้ผมฟาร์มให้เขานะเขาไม่ได้ฟาร์ม จริงๆอ่ะ ผม ที่ได้เยอะขนาดนี้คือผมไม่ได้เอาเอาสัตว์เขาฟาร์มนะ ผมไปเอาสัตว์จากไอดีของตัวเองมาฟาร์มให้นะอู้ลุนทุกสิบทับ นั่นแหละว่ามันจะฟาร์มได้ขนาดนี้แล้วแล้วเจ้าแฮกเกอร์พอโทเนี่ยมันจะนานขนาดไหนทุกคน ห้าสิบ loot bag ชาติหน้าละมั้งห้าสิบ loot bag ห้าสิบ loot bag ไม่ใช่น้อยๆนะเยอะมากเลย ไอ้อย่างหนึ่งผมตีผมก็ไม่ loot bag เลยผมต้องเอาสัตว์เลี้ยงเทพออกไปได้เลยสัตว์เลี้ยงกระจอกกระจอกกระจอกนะ ดูซิมันจะ คลิปนี้ผมต้องพาเพื่อนเข้าไป โลก Axolotl Ocean ให้นะคะ The Void The Void ต้องไปให้ได้ เออ นี่นี่ตอนนี้ไอดีของผมนั้นทำการรับของขวัญอย่างมีความสุข โอ้หนึ่งน้อย ผมเล่นสองหน้าจออยู่นะกล่องนี้แตกแล้วใช่ไหม เห็นได้ได้อุตส่าห์ลดสัตว์เลี้ยงออกตั้งเยอะนั้นเอาสัตว์เลี้ยงเลยที่ตัวนี้ก็พอแล้ว นี่กับเจ้าตัว นี่ละกันไปสองตัวจะได้มีเพื่อนอ่ะทุกคน นี่รูปแบบของแล้วหนึ่งอันไหนก็ได้เก็บหน่อยดีกว่าจะได้ไม่เสียของ ได้อย่างน้อยนะ โหเมื่อไรกล่องจะแตกวะเนี่ย ชาติหน้าแล้วมั้งคงจะแตก ถ้าสังเกตได้เลยนะว่า ไอดีเพื่อนของผมนั้นมีสัตว์เลี้ยงฮาโลวีนนะผมก็มีเหมือนกันแหละ ผมก็เล่นตอนฮาโลวีนนั่นแหละ จริงก็เล่นนานกว่าฮาโลวีนที่ซ้ำนะ จะเลยพวกเนี้ยส่วนใหญ่เป็นไม่ใช่ของเขาหรอกครับเป็นของผมหมดเลยนะฮะส่วนใหญ่นะผมให้เขาหมดเลย แล้วเขาไม่รู้เขาไปเอา The Dark Matter Box Cat มาจากไหนแล้วชื่อพริสตันซะด้วยนะ รู้รู้ไหมเนี่ยว่ารู้ไหมเนี่ยเธอมันราคาดีนะ โอ้โหโคตรดีอ่ะผมเขาบอกว่า ให้ให้คุณไปขายให้ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปขายให้ ตามคำขอ <laughs> กวนประสาท มีตัวอะไรมั่ง เอาเขาเอาเกโก้มาจากไหนเกโก้ ไม่รู้โอ้โหตัวนี้ผมก็ต้องการคน อะไรมันนี่ เขาไม่มีเรนโบว์เยอะเลยแม้แต่ตัวเดียวผมจะทำการซื้อธนาคารให้เขาฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองนั้นผมเป็นคนให้เขาหมดฮะ <laughs> ถ้าเกิด มันไม่พอยังไงผมก็จะ ให้เงินผมดีว่าไอ้ดีหลักผมมีมากกว่า ยี่สิบห้า บี นะในธนาคารเนี้ย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะมั้งประมาณนั้นแหละ มีธนาคารไหมฮะ ไม่มีเหรอมาซื้อให้ซื้อให้ซื้อให้ Congratulations you owe a bank account โอเคนะเป็น manager แล้วนะนี่ฝากธนาคารฝากสัตว์เลี้ยงในธนาคารได้แล้วนะเราซื้อให้แล้ว อ่ะ เชื่อต่อไปเท่าไหร่ดูซิราคามันแรงไหม ไม่ได้ ยี่สิบ เอ็ม ไป อ๋อไม่ได้ใส่ธนาคารมาผมจะเอาให้เขาผมจะเอาให้เขาเลยผมเป็นคนที่ใจดีนะฮะ ผมก็จะให้เพชรผมก็จะให้เพชรเขาคืนด้วยฮะในการใส่เพชรเขาทำไว้ทั้งหมดในธนาคารเลยเนี่ย จะมีทับเกิดขึ้นมานะ การใส่ไปทั้งหมดนะคุณเขาก็จะเหลือศูนย์นะ เอ้าเขาใส่เขาใส่เท่าไหร่ เอาน่าไปสี่สิบเอ็มกว่าแล้วสี่สิบล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน เราต้องการซื้อแบงค์อะธนาคาร นี่สอง player เสร็จแล้วนะผมก็จะให้ผมก็จะให้เพชรเขาคืนฮะเท่าไหร่สี่สิบประมาณสี่ประมาณห้าสิบล้านอะ จริงมากจริงๆน้อยกว่าห้าสิบล้านฮะแต่ไม่เป็นไรหรอกมันตีเลขกลมๆอะ ห้าสิบล้านเทรดไปเลย แป๊บนึงใส่แป๊บนึงหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน ขึ้นยังขึ้นยัง มันไม่ขึ้นอ่ะผมใส่ไปก็ได้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วมา เขาจะมีแบงค์นะผมไปสอนเขาวิธีการใส่แบงค์แล้วกันนะเพราะว่าเขาเล่นไม่เคยเป็นนะ ตอนนี้เขาเป็นคนชวนผมมาเล่นแบบนี้นะแล้วผมก็ติดงอมแงจนทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะ จริงก็เกิดแบบอืมนะ พาเขาไปพิชิต rainbow coin ให้ได้ฮะ ผมซื้อของให้เขาสำเร็จทำให้ผมทำอะไรให้เขาสำเร็จแล้วนะ ตอนนี้ผมมาดูที่เขาธนาคารของเขานะฮะผมจะอินไว้ชื่อผมลงไปนะ ชื่อว่าปุนปุนสิบหก นะปุน ปุนอย่าอินไว้ผมมาเยอะนะตอนนี้มีคนอินไว้ผมมาเยอะมากเลย ไม่ใช่ผู้ติดตามหรอใครก็ไม่รู้ ไปรับไปเครื่องนึงนึงผมไม่สามารถถ่ายได้เพราะเนื่องจากเครื่องนั้นมันนั่นแหละ <laughs> รับแป๊บนึงคิตตี้บีไบเอสเคป yeah ผมมีหลายธนาคารมากฮะ มีทั้งของ โอ้โห ปีนมีอะไร มาที่ธนาคารของปีนแล้วได้ผมไม่ได้จะดักปล้นนะผมจะดูสัตว์เลี้ยงที่มี enchant อืม rainbow coin นะ ซึ่งมันก็ไม่มีนะว่าเนื่องจากปีนั้นเขาไม่คิดไม่มี rainbow coin แม้แต่อันเดียว นี่ก็มีแต่ fantasy coin นะไม่รู้ว่ามาทำไม ผมดูของปีนั้นนะถ้าเกิด rainbow coin เนี่ยมันถ้าคือเอา rainbow coin เอาตัวกากนี่มันจะหามากเลยนะ มันไม่มีมันไม่มี rainbow coin ค่ะทุกคน ธนาคารตัวเองนะมี rainbow coin บ้างไหมไม่มีฮะ เพราะส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงฮาโลวีนอะเออ โอเค ผมซื้อธนาคารให้เขาแล้วนะฮะ ขอให้สมหวังกับธนาคารนะฮะ โอ้โห ผมตกใจกับหน้าตา บอกแค่เขาบอกว่าให้ผมไปขายผมก็จะไปขายให้ ซึ่งทำไมไม่ให้ไปผมไม่ทำไมไม่ทำไมไม่ให้ไปตรงๆ เพราะว่าผมไม่ Dark Matter Pocket ฮะ ผมมีแต่ธรรมดา rainbow golden นะฮะแต่ยังไม่มี dark <laughs> โอ้ผมมีแล้วไม่รู้กันนะ ผมมียังขอดูแป๊บนึง โอเคยังไม่มีนะฮะ ดีมากเลยนะดี ดี ดี ใจผมนี้ซื้อคือบล็อก dragon ฮะมีทั้ง ธรรมดา golden rainbow แล้วก็ dark matter จะบอกว่ามันค่อนข้างแบบตำนานนะที่เขาพิมพ์ว่า knock knock ใส่ประตูแล้วมันก็เปิดออกมานะ เพราะว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็น Easter egg ครับที่พริสตันทำการซ่อนไว้ฮะใช่แล้ว โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับผมจะยังฟาร์มให้ไม่เสร็จนะฮะเพราะว่า มัวแต่เมาฮะ <laughs> ต้องไปฟาร์มแล้วแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ bye bye สวัสดีครับ สวัสดีครับ หวังว่าเพื่อนผมจะไม่เห็นคลิปนี้นะ